กรณีที่เรามีปลั๊กไฟอยู่แล้ว เราอยากจะติดนะครับตัวเต้ารับที่สามารถชาร์จนะครับพวกอะแดปเตอร์มือถือได้ทั้ง Type A Type C นะครับตัวนี้เป็นขนาด สองจุดสี่ แอมป์ ห้า โวลต์นะครับแล้วผมจะติดตั้งควบคู่กับตัวสวิตช์หนึ่งอัน สวิตช์ตัวนี้จะใช้ควบคุมนะครับการเปิดปิดตัว ที่ชาร์จตัวนี้ได้นะครับผมมาดูวิธีการติดตั้งแล้วก็การต่อระบบสายไฟเนี่ยจะต่ออย่างไรนะครับจากตัวเต้ารับตัวนี้ขึ้นมานะครับ การเริ่มต้นนะครับผมเราก็จะถอด อ่าตัว ปลั๊กปลั๊กไฟที่เราจะต่อไฟออกมาเนี่ยครับถอดออกมาเลยเออ สำหรับสายไฟที่จะใช้นะครับในงานนี้เราจะใช้แค่สองตำแหน่งก็คือตัวสายลายกับสายนิวตรอนนะครับสีน้ำตาลกับสีฟ้าเจาะรูนะครับตัวบล็อกกันน้ำที่เราจะติดตั้งเข้าไปที่ตรงนี้นะครับให้รูเนี่ยตรงกันนะครับจากนั้นเราก็ยึดตัวบล็อกกันน้ำตัวนี้ด้านบนยึดติดกับตัวเสาเหล็กเลยนะครับเราจะจ้ำสายไฟสองเส้นขึ้นไปนะครับก็จะมีตัวสายลายสีน้ำตาลนะครับกับสายนิวตรอนสีฟ้านะครับจะมีช่องที่ว่างอยู่เสียบเข้าไปได้เลย นะครับทั้งสาย ลายและสายนิวตรอนนะครับในงานนี้เราใช้แค่สองสายนะครับส่วนสายกาวเราไม่ใช้นะครับตัวปลั๊กด้านล่างนะครับเราสามารถที่จะปิดฝาครอบนะครับเก็บจัดเรียงสายต่างๆเนี่ยกลับเข้าที่เดิมได้ตามปกติเลย โดยสายลายที่ขึ้นมานะครับเราก็จะเสียบเข้ากับตัวสวิตช์ไฟ ฝั่งขาเข้านะครับตรงนี้เลยเสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วให้เราเอาตัวสายไฟอีกหนึ่งเส้นเนี่ยมาต่อที่ทางสวิตช์ขาออกนะครับ ด้านนี้นะครับก็คือฝั่งขาออกเวลากดสวิตช์นะครับไฟก็จะวิ่งผ่านเส้นนี้มา แล้วเราจะเอาตัวสายนิวตรอนนะครับกับสายลายตัวนี้มาใส่ที่ตัว USB ของเรานะฝั่งนี้นะเขาก็จะมีตัวบอกว่าสายลายเข้าที่นี่สายนิวตรอนนะครับเข้าที่ตรงนี้เลยนะครับเราก็เอาสายนิวตรอนเนี่ยกับสายลายเนี่ย ประกอบเข้าไปใส่เข้าไปตามตำแหน่งเลยนะครับ ลักษณะการต่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับสายลายที่มานะครับจากตัวปลั๊กเนี่ยมาเข้าตัวสวิตช์แล้วก็ออกไปนะครับเพื่อที่จะมาเข้าตัว ช่องเสียบ USB ของเราเขาก็จะมีสอง เส้นนะครับก็เป็นสายลายกับนิวตรอนเราก็ต่อเข้าไปเลยเท่านี้เองเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปในกล่องกันน้ำของเราได้เลยนะครับผมเนี่ยถือว่าเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับตัว USB เนี่ยสามารถใช้งานได้โดยการเสียบนะครับสาย Type A Type C นะครับใช้งานได้นะครับแล้วตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเปิดปิดนะครับการใช้งานได้ด้วยนะเวลาจะใช้เราก็แค่มาเปิดนะครับแล้วก็เสียบใช้งานส่วนพอใช้เสร็จนะครับเราไม่ต้องถอดสายก็ได้เราสามารถมาปิดปิดสวิตช์ที่นี่ได้เลยนะครับการใช้งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ลองดูเป็นแนวทางนะเผื่อท่านใดอยากได้ตัวช่องเสียบ USB เพิ่มที่บ้านนะครับสำหรับตัวเต้ารับลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่ทำได้เช่นเดียวกันนะครับลองดูเป็นแนวทางได้ครับ